ไอ้เหี้ยแสบปากไอ้สัส
เดี๋ยวก็หายนะปะเอง
โมอายร้ายแรง
ร้ายแรงจริง
พวกมึงไม่คิดจะสนใจเมียกูก็เหรอ
ไม่ เมียมึงไม่ใช่เมียกู
มึงว่าไงนะ
ป่าป่าผมไปถึงอยากเล่นตลกให้นายท่านหายเครียดเฉย
เดี๋ยวเถิดมั่งเดี๋ยวเถิดมั่งไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ๆทำอะไรกันน่ะ เล่นเกมกันอยู่เหรอ
ๆทำอะไรก็ได้น้อง พวกพี่มันเฟี้ยวหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวชักเป้าเก่งจริงนะเนี่ย
กวนตีนแบบนี้เดี๋ยวกูกัดหำแม่งซะเลย
ใจเย็นก่อนไอ้น้อง ถ้าเกิดใครทันเพลงเนี่ยแปลว่าอายุน่ามา ยี่สิบ ต้นๆแล้วล่ะ
แล้วจีบิดเป็นอะไร
มึงเรียกกูว่าไงนะ พอดีกูฟังไม่ชัด
จีบิดปิดทุกอย่างด้วยตัวเองไหนเฮีย
อยากโดนระเบิดตายเหรอ
ก็ท่านบิดเงินเดือนผมจ้างมาเป็นปีแต่ไม่เห็นได้ค่าแรงโคตรแย่
กูมีที่ให้มึงซุกหัวนอนก็บุญหัวมึงแค่ไหนแล้วจะเอาทำไมค่าแรง
กูจะเอาเงินไปตีกันหลอกให้มาทำงานแล้วบอกจะจ่ายค่าแรงนี่หว่าได้ท่านหู นี่หว่า
เดี๋ยวกูยิงเลเซอร์ใส่แม่งห้ามิติที่มึงเป็นส้วมตั้งกำเนิด
หัวจะปวดมีแต่ลูกน้องปากมาก
ท่านก็หัวหน้าจอมบิดจอมเหลี่ยมเหมือนกัน แถมอัปเกรด แต่ ลากทีก็ไม่ได้เรื่องแพ้เขาอยู่ดีกากไร้ค่าตาย
แม่งกูอยากจะทุบมันเหลือเกิน
ทำร้ายผมไม่ได้ดิแด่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 
มึงอะมึง
คุคิ
เราว่าไปกันเถอะที่รัก
โอเคที่รักกูไปละกูจะไปในกับเบียร์กู
ไปเลยไปเลย ไปชิวชิวชิวกูเป็นความรักจากพวกมึงว่ะ
คู
ไอ้สัส
มึงแม่งเท่ของจริงว่ะไอ้น้อง พี่เนี่ยไม่กล้าทำเลย โอ้โห เจ๊อย่างปลื้ม
แน่นอนพี่ผมมันตัวตึงของที่นี่คนโลกับคนภาคมันอวยผมตึง
เดี๋ยวก่อนนะ กูโอยมึงตอนไหนนี่
สักวันหัวหน้าจะเบื่อจะทน และเบื่อมึงทิ้ง
ๆถ้ากาก็มาดีผมตายผมก็เกิดใหม่ได้
จ้าจ้าจ้า ไอเด็กเวร
เครียดเลย
จบสักทีเหอะกูจะนอน
โอเค ตาบอดตก